สวัสดีครับ วันนี้เรามาสวนสาธารณะกัน และเดี๋ยวเราจะไป นั่งเรือกันนะครับ ใครอยากจะมาก็มาได้
ทุกคนครับทุกคนครับ
ที่จังหวัดสงขลา
ทุกคนครับมาดูผมก่อนครับ มันมีตัวอะไรไม่รู้ครับ ปลาครับมันปลาเยอะมากครับ
โอ้ โหปลาเยอะมาก
ดูครับ
โอ้ นี่เห็นกันไหม เห็นกันไหม
มันอยู่ใต้นู้นก็ได้ด้านจริงครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวเราจะนั่งเรือนี้ใช่ไหม เราจะถีบเรือกันนะคะ
ใช่
ระหว่างถีบเรือแล้วก็มีเขามีขายอาหารปลาด้วย เด็กๆจะให้อาหารปลาไหม
จะให้ครับ
จะให้ครับใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลากันเลย
ใครจะไม่ให้ มาเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลากันครับ
อ๋อ ถุงละ10 บาทเอง อ๋อ มีตุ๊กแกด้วย เอาเลยลูก เอาไปแกล้งใครอ่ะ แกล้งน้องเหรอ
ไม่รู้น้องขอนี้ได้ไหมมะ
อะไรเอ่ย
ขอนี้
บางรถดานก็ลงไปแล้ว เราไปรอคิว ตอนนี้บางรถดานก็เข้าไปใส่เสื้อชูชีพกันก่อน เสื้อชูชีพของเด็ก อ้าว น้องลงแล้ว น้องฟาฮาน ฟาฮานลงแล้วหนึ่งลำ
ปลาลงแล้วทุกคน
อ่า
ตั้งเอามาเอาอาหารตายอาหารตาย
<laughs> น้องกลัว น้องกลัว <laughs> อันนี้ของเราลำต่อไป กำลังรอ เอาน้ำออกจากเรือก่อน
สวัสดี ครับ ตอนนี้
ล้างมือได้วันนี้น้ำตาดีแล้ววัน
เราขึ้นมาที่เรือแล้วนะใช่ไหมครับ และเดี๋ยวเรา
ตอนนี้เราอยู่กลางน้ำแล้วนี่
เดี๋ยวล้างมือมือก็ได้นี่น้ำตา
อ๋อ ให้อาหาร
เดี๋ยวเราจะให้พักให้อาหารปลา ก่อนนะครับ
น้องให้อาหารปลาเลย ไหนบัง
อุ้ย
โอ
อ้าว
้
ว่าอันนั้นมาดีกว่า
เยอะเลย โอ้ เต็มเลย นี่ น้องระวัง น้องระวัง อ่ะ
ปลา
เด็กๆจะใส่ชูชีพไปเลยนะคะ
กล้าเลย
ป้องกันความปลอดภัย โอ้ นี่บังข้างหน้าเลย บังละกันให้ข้างหน้าเนี่ย มาจะได้ถ่ายข้างหน้าให้เต็มๆเลย
มา
โอ้โห เด็กสนุกเลย
ปลาอะไรก็ไม่รู้
มีปลาอะไรบ้าง
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน เอาบังถีบหน่อยถีบหน่อยเรามานี่แล้ว
และดูของคนอื่นเขานะ
ถีบกลับไปหาพระไหนโน่นนะคะ ระวังระวังระวัง
ที่มัน
โอ้ยบังเก่งอ่ะ นี่มาถีบไม่ได้มาบังคับไม่เป็นนะเนี่ยบังแล้วดันทำเองคนเดียวเลย อย่าเร็วนู่นนู่นมาอยู่ข้างหลังไปไหน
ตามใจปะ
<laughs> นู่นพระอยู่ข้างหลัง
แล้วขับสบาย
<laughs>
ชิวๆครับ
โอ้โห
ผมสายดิฟนะครับทุกคน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวกลับไปหาพระหน่อย
ไม่ใช่ผมจะดิฟ
อ่า
ให้ป้าดู
บรรยากาศดีมากเลยตอนเย็นๆนะคะนี่มีน้ำพุกลางใหญ่ ตรงกลางอันใหญ่
โอ้โหเรานอนสบายๆนะ
อ่า
ป้าบังคับไม่เป็นแล้ว
อ่า
ฮะ
<laughs>
ทำไมไม่ยอมมา
ไม่ป้าให้อาหารปลาให้หมดก่อนนะป้าค่อยมาทีเดียวนู่นน้องกำลังสนุกกับให้อาหารปลาอยู่เลย
มาเดี๋ยวบังบอกว่าไปตรงหรือว่าอะไรนะ ต้องขอโทษได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ลูกอันนั้นเขาห้ามถอดอันตราย
มันอึดอัดอ่ะ
อ๋องั้นใส่คลายหน่อยก็ได้แต่ห้ามถอด
แบบเนี้ย ได้ไหม
ได้ได้ เดี๋ยวรอป้าก่อนไหม
ไม่ต้องรอแล้ว ของเราคือสายโหดนะครับ เราคือ เด็ก โหด
โอ้นู่นบรรยากาศนะมีภูเขา สวยงามต้นไม้ใหญ่
โอ้ยมีน้ำตกด้วยไหมเดี๋ยวผมพาไปดู
มีน้ำตกด้วยลูกตรงไหนเอ่ย
นู่นทุกคนเห็นไฟสีม่วงไหม
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วข้างหน้าจะมีน้ำตกเดี๋ยวบางระดันจะพาไปดู นี่ตอนเย็นๆเขาจะมานั่งพักผ่อนกันริมสระ
นู่นทุกคนดูดิสวนสาธารณะเทศบาล
นี่เดี๋ยวบางก็จะพักให้อาหารปลาตรงนี้ให้หมดเลย
นะ ไม่หมด เราจะให้ไปเรื่อยๆเอาทุกคนอยากดูใกล้ๆไหม
เอาให้ไปเรื่อยๆอยากดูใกล้ๆ
ตรงนี้เลย ดูนะดูนะ
มาแล้ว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  ตุ๊บตุ๊บมันตุ๊บตุ๊บมันกินน้ำแล้วมันกินแล้ว
เฮ้ย เห็นปลามาเร็วจัง ตอนนี้ปลามาของเราแล้ว จับมือจับมือ
นี่อย่าระวังระวัง มาแล้วน้องมาแล้ว โอ้นี่กลายเป็นเรือลำเดียวกันแล้ว <laughs> เอาบังจับดีๆนะลูก
เกไม่เจน
สนุกไหมเด็กๆสนุกไหม
สนุก
<laughs>
บางอย่าจับผมบังจะตีบแรง
คอย ต้องฟังดีกับพี่
ปล่อยเลยเอาแยกแล้วแยก
ฟัง
พี่ที่หนูเดียวพี่
แล้วแยกแล้ว
ป้าไม่เบียบัง
ไม่ได้ลูกเรือคนละลำ
ไม่เอาพี่เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว
โน่นเรากำลังมุ่งหน้าไปที่น้ำตกกัน
ผมจะ
โน่น
กินขนม
น้องไปแล้วน้องไปแล้ว
เล่นๆ
โอ้โหสบายใจ กินขนมไปด้วยถีบเรือไปด้วย อากาศดีมากเลยลูก
ฮะ
อากาศดีมากเลยเย็นสบาย
พ่อครับ ตอนกลางคืนเดี๋ยวเราถ่ายได้ไหมก็ไม่รู้ เราจะขึ้นภูเขากันนะครับ แต่แม่นะ จะพาไปไหมพอบางทีกัน
<laughs> บางฝั่งโน้นฝั่งโน้น น้ำตกอยู่ข้างหน้านะกำลังจะถึงแล้วโอ้ตรงนี้มีสะพานด้วย อ่ะตอนนี้เราจะใกล้ถึงน้ำตกแล้ว
ใช่ครับ
เฮ้ยมีคนทักทายข้างๆด้วย
เฮ้ยกินขนมไหม
บางเลี้ยวเลี้ยว เอาไปให้น้องด้วยเลยลูก
นะ ป้าอย่าไปพบเยอะนะคะขนมน้อง น้องอยากขนม
นี่ก็จะมีป้ายว่าสวนสาธารณะเทศบาลหาดใหญ่
นครหาดใหญ่
นครหาดใหญ่อ๋อและนี่ข้างหน้าเราถึงแล้วถึงแล้วทุกคนน้ำตกน้ำตก
มุ่งหน้าไปจนเลย
<laughs> อ่ะพักก่อนพักขาก่อนเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วสวยมากบัง อ่ะหยุดก่อนลูกพักขาหน่อยอ่ะเดี๋ยวแถวนี้แหละ โอ้ นี่เรามาไกลมากเลยมองหันหลังไปดู นู่นเรามาจากที่มีน้ำพุ พอแล้วลูก อ่ะแล้วนะตกเรือถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยเดี๋ยวน้ำตกไปดึงเรือเข้าไปลูก ฮะเอาตรงนี้แหละพอแล้วพอแล้ว เราอยู่ใกล้ๆอย่างนี้แหละ โอ้นู่นมีคนเดินออกกำลังกายด้วย เขามาเดินออกกำลังกายตอนเย็นๆ
เราไปต่อดีกว่าครับ
เอาไปหาป้าหน่อย
ป้า
เดี๋ยวก่อน
มาค่ะ
เอาขนมไปให้น้องหน่อยลูก เรามีขนมมาด้วยกินระหว่างถีบเรือเผื่อเด็กๆจะหิว
ป้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มา ตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกแล้วนะครับทุกคนน้ำตกใจอยู่ด้านหน้าเราเลย สวยมากอ่ะ
แล้วเราจะไปไหนกันต่อลูก
ไปลอดใต้สะพานเดี๋ยวผมพาไปดู ผมเคยไปลอดครั้งหนึ่ง
อ้าว เรามาชมน้ำตกเสร็จแล้วเราก็ไปลอดใต้สะพานกันต่อ นอนเด็กพักกินนมก่อน
เดี๋ยวกลางคืน ผมจะถ่ายน้ำพุให้ดูนะครับ มันสวยมาก
บางอย่าชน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 
ไม่ชน
ชนลูก
ป้าถอยหลังให้หรือเปล่า
ปะถอยหลังให้ บ๊ายบายน้อง
เฮ้ยยังนะ ตอนนี้ผมก็ได้ มาสะพานแล้วมา ซูมกล้องไปตรงนู้นเลย
โอเค เดี๋ยวเราจะลอดสะพานนี้กัน
อยากมีคนเคียงคู่ กินชาบู
นานเหมือนกันเนี่ยกว่าจะถึงลูก มาเริ่มเมื่อยแล้ว
เอามาหยุด มาหยุดเลย ผมจัดการเอง
ไม่เป็นไรลูกช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
มาหยุดตา ไม่ดังไม่อยากเอาวังเอาคนเดียว
อ๋อ โอ้นี่ ระวังคืนนี้ปวดขาแน่ๆ
ใส่ยาก็หายแล้ว
เหมือนเรามาเที่ยว ต่างจังหวัดเลย อะไร อ๋อนมเปรี้ยวเลยมาเลย นมเปรี้ยวให้น้องด้วยลูกเดี๋ยว
น้องนี่ชอบมาขอตอนแบบกินหมดละ
นี่ข้างบนนี้คือสะพานเลยนะเนี่ย
โอ้โหเราลอดใต้สะพานแล้ว
เราลอดใต้สะพานแล้ว เดี๋ยวเรารอน้องแป๊บนึง
น้องเปรี้ยวจะหมดแล้วน้องชอบมาขอตอนนี้
แล้ว
น้องมาแล้ว
พักเบรกพักเบรกเด็กหิวค่ะ
หมดยังอ่ะ เคยมากเลยเป็นลมมาขอตอนนี้ ไปเราไปต่อกัน
เดี๋ยวพักมั่งแต่ด้าน เดี๋ยวปวดขาคืนนี้
เดี๋ยวเราจะขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับทุกคน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย